สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนรับทางด้านของ skin ใหม่นะครับที่จริงก็น่าจะได้กันเยอะแล้วนะครับผมแต่บางคนเขาไม่รู้นะครับผมบางคนไม่ได้ดูเลยว่าเอ้ยกิจกรรมมันเล่นยังไงนะครับผมก็เป็นทางด้านของกิจกรรมทางด้านของอ่าฉลองครบรอบ หก ปีนะครับผม เอสตรีมเมอร์ นะครับผมตัวนี้เลยนี่เลยเป็นฟินิกซ์นะครับแจกฟรีนะครับผมยกเซิร์ฟเลยก็คือเป็น skin ออกดำส้มตัวนี้เลยคือเปลี่ยนโมเดลตัวด้วยนะครับผมเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนรูปแบบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skin ของมันนะครับจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปหน้ากิจกรรมนะครับผมไปเก็บทางด้านของโทเค็นตั๋วโทเค็นตั๋วที่พูดถึงนี้คือจะเป็นทางด้านของเอสตรีมเมอร์นะครับผมเป็นสีเขียวนะครับผมอ่าก็กดเข้าไปตรงรูปฟลอเรนติโนตัวนี้นะครับผมแล้วก็เปิดทุกคนเลยสตรีมเมอร์แต่ละคนจะมีตั๋วให้เรานะครับผมก็เป็น quest ของเขานะครับผมโอเคป่ะอ่าประมาณนี้เลย login เจ็ดวัน login ห้าวันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็กดรับได้เลยที่จริงก็น่าจะได้กันเยอะแล้วล่ะเออคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็ดูได้นะครับผมก็คือเฮ้ยเออแจก skin ฟรีนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็มีภารกงภารกิจทีนี้นะครับผมให้เราใช้บัตรตัวนี้นะครับเชียร์นะครับผมเลือกมาเลยใครก็ได้อย่างพี่เชียร์น้องเฮเลนนะครับผมก็คือกดกดกดอย่างเดียวเลยกดให้ครบสิบเจ็ดครั้งนะครับผมแล้วก็จะได้ skin ทางด้านของฟินิกซ์นะครับผมโอเคเปล่าอ่าและสามารถซื้อได้ด้วยนะสองคูปองนะครับผมก็จะได้ทางด้านตั๋วทางด้านของเอสตรีมเมอร์นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยสิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ได้ฟินิกซ์เรียบร้อยแล้วนะครับจะใส่ให้หมดเลยใส่ประมาณสิบแปดนะครับผมก็ง่ายๆก็คือแค่ login ทำ quest ของมันนะครับผมเราก็จะได้เยอะเลยเห็นเปล่าอ่าประมาณนี้เลยแล้วก็กดรับทางด้านของนี่เลยฟินิกซ์เอสตรีมเมอร์นะครับผมตัวนี้เลยแบบเร็วๆเลยนะครับผมนี่เป็นไงได้ไหมได้ไหมเอสตรีมเมอร์นะครับผมเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมรวดเร็วทันใจเลยก็คือน่าจะได้กันเยอะแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอเช็คสักนิดนึงนะครับผมว่ามันมี skin ไหมเอ้ยมีเอฟเฟกต์ skill ไหมครับผมนี่เลยก็อย่าลืมนะครับแต่ละสตรีมเมอร์นะครับมันจะเป็นลาวิลฟลอเรนติโนนะครับทุกคนเลยนะครับผมมันจะมี quest แจกทางด้านของตัวเอสตรีมเมอร์นะครับผมตรงนี้สำหรับคนที่อยากได้พวกทดลองฮีโร่นะก็ทำการคุยเพิ่มค่าค่าความสนิทนะยกตัวอย่างอย่างพี่อยากได้ฟลอเรนติโนค่าความสนิทสามหัวใจแล้วนะครับจะเป็นการ call วิดีโอคอลเพื่อคุยกับฟลอเรนติโนนะครับผมโอเคป่ะคุยกับฟลอเรนติโนนะครับผมคุยเพื่ออะไรคุยเพื่อได้ของเช่าอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็คือ skin อ่าทางด้านของตัวละครเช่านะครับผมไม่ได้ถาวรเนาะแต่การสำรวจเมืองก็ได้ทางด้านของตัวละครฟรีๆไปเลยนะครับผมอืมใช่เลยรู้ได้ไงว่าไปนั่นเออรู้ได้ไงล่ะเอออะไรประมาณนี้ก็คุยคุยคุยกันไปเนี่ยได้เวเรสเช่าทุกคนจะได้เช่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นซาตาเฮเลนนะครับผมเวเรสฟลอเรนติโนราวิลนะครับทุกตัวเลยนะครับผมบอกเลยคือเขาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยคืออยากทดลองฮีโร่ก็ไปได้นะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปทดลองทางด้านของ อ่า ฟินิกนะครับผมฟินิกเอสตรีมเมอร์นะครับผมโอเคเปล่าไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับฟินิกเอสตรีมเมอร์นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวกดหาแป๊บหนึ่งนะว่ามีเอฟเฟกต์ skin ไหมนะครับผมนี่เลยอันนี้มีมีตัวนี้มีตัวนี้ไม่มีนะครับ Legend เนี่ยน่าจะมีนะครับอ่ามันเขียนว่าอ่าตัวนี้มันไม่ได้บอกว่าเป็นทางด้านของ Legend หรือ Heroic นะครับผมน่าจะเป็น Heroic หรือเปล่านะเดี๋ยวลองกันนะครับผมฟินิกตัวนี้นะครับผมแจกฟรีด้วยนะฉลองครบรอบ หก ปี rov นะครับผมบอกเลยฟินิกตัวนี้นะแซ่บเลยนะครับผมสวยสวยโมเดลสวยนะครับผมดำส้มนะครับผมสวยเลยถือว่าสวยเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยมาเปิดมาใน map โอ้โหเป็นสีส้มๆแบบนี้เองน่ารักน่ารักเชียนี่เห็นป่ะแจกฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมเออก็ของฟรีก็มีในโลกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะก็ skin effect อ่าประมาณนี้ effect skill จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแต่ซาต้าบอกเลยโคตรโหดซาต้าเวเลสอย่างเงี้ยโอ้โห skin แบบเวอร์วังอลังการบอกเลยนะโอเคประมาณนี้เลยนี่ครับผมเดี๋ยวโอเคนี่เดี๋ยวขอลองหน่อยนะอาตีธรรมดาโอ้ยมันแสดงว่าถ้าเกิดตีแล้วมันไม่มีอะไรออกไปเป็นหนังกระติกลูกหินนี่แสดงว่าเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยน effect skill นะครับแค่แค่เปลี่ยนโมเดลเฉยๆนี่เลยเห็นเปล่าอ่าฟินิกนะครับผมก็เนี่ยเห็นปะที่จริงถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน effect skill แล้วมันก็ดังต้องเด้งต้องเด้งอะไรประมาณนี้ตามภาษาของมันนะครับผมแต่ก็ดีเก็บไว้ก็ดีนะครับผมเป็นทางด้านของเอสตรีมเมอร์นะครับผมก็คือฉลองครบรอบ หก ปีด้วยอ่าเนี่ยที่จริงถ้ามีเอฟเฟกต์สักนิดนึงนะจะดีมากเลยนะครับผมพี่ว่านะเออดูดินี่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมก็ชิวๆโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ก็คือเหมือนได้ skin ระดับ heroic มานะครับผมธรรมดาธรรมดาเนาะก็รับฟรีไปเหอะเชื่อพี่นะครับผมเขาแจกฟรีก็ทำกิจกรรมของมันก็คือไปรับตั๋วเอสตรีมเมอร์เท่านั้นนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมง่ายๆเนาะโอเคอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับสำหรับช่วงนี้สำหรับกิจกรรมสำหรับคนที่ top up หรือเติมคูปองหนึ่งคูปองนะครับผมก็จะได้ทางด้านของ skin ฟรีๆเลยหนึ่ง skin นะครับผมนี่เลยต้องเติมศูนย์คูปองนี่เติมหนึ่งคูปองเห็นไหมมี skin ให้เลือกอีกตั้งห้า ห้าตัวนะครับผมเลือกเอาจะเอาคีลงคีล่าหรือจะเอาอะไรก็ว่าไปดีแบบซาต้าคือพี่ไม่มีซาต้านะโอเคเปล่านี่เรียบร้อยนะครับผมง่ายๆเลยนะอันนี้อะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะพี่เห็นเหมือนเริ่มต้นที่ห้าคูปองอะไรคือมีคูปองเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมก็ตัวนี้เนาะหมุนเล่นๆกันดีกว่านะครับผมก็กิจกรรมตรงนี้ก็คือนี่เลยอ๋อก็คือเลือกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรางวัลนะครับผมก็คือหนึ่งรางวัลที่เราอยากได้นะครับอยากได้แฟลชหรืออยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยนะครับผมหมุนครบกี่ทีเนี่ยอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าประมาณห้าอ่าห้าหกเจ็ดแปดแปดประมาณแปดครั้งนะครับผมก็จะได้ทางด้านของ อ่ามันเป็นนาคอสหรือซีเนียลมีอีกี้ด้วยก็ไม่รู้นะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมมันเป็น skin อะไรเนาะช่างมันแล้วก็เปิดฝั่งนี้ได้ด้วยนะครับผมก็เรียบร้อยโอเคจบไปนะครับผมเรามาโฟกัสกันที่ของฟรีดีกว่าก็สำหรับคนที่เพิ่งกดเข้ามานะครับผมก็อย่าลืมมา login นะครับทำภารกิจของสตรีมเมอร์ต่างๆว่าจะเป็นลาวิลฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนนะครับผมหรือเวเรสหรือเฮเลนนะครับผมพวกนี้ก็คือจะให้ตั๋วทางหน้าของเอสตรีมเมอร์มาเยอะมากเลยนะครับผม ให้มาในที่นี้ก็คือเอาไปใช้นั่นแหละเออ เอาไปใช้ในที่นี้ก็คือก็คือเอาไปใส่แล้วก็รับฟินิกซ์นะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนี่เอามาใส่ตรงนี้ครบสิบเจ็ดครั้งนะได้ทางด้านของฟินิกซ์เลยนะครับแบบฟรีๆเลยเนาะส่วนตัวอื่นก็จะเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกมาให้นะเป็นทางด้านของฉีนะครับผมเออหรือจะเป็นทางด้านของ skin ต่างๆนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยส่วนคนที่อยากได้กรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมไม่เข้ามาตรงกรอบรูปโปรไฟล์นี่เลยอ่า ฉีนักล่าอาหารนะครับผมเอาคือความพลาดเดี๋ยวขอรีแป๊บนึงนะครับผมคนที่อยากได้กรอบรูปโปรไฟล์เอสตรีมเมอร์นะครับผมแห่งปีนี้นะครับผมก็คือทำการ นี่เลยกดเข้ามาตอบคำถามนะครับผมสุ่มๆสิบสองข้อนะครับผมกดแค่กดอย่างเดียว กดอย่างเดียวเลยหน้าที่เราคือกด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 อย่างเดียวเลยนะครับกดเข้าไปเรื่อยๆกดเข้าไปเรื่อยๆกดเข้าไปเรื่อยๆประมาณสิบสองครั้งนะครับผมมันก็จะระบบมันก็จะสุ่มอาหารให้เราสุ่มเสร็จนะครับเราก็จะได้ทางด้านของกรอบรูปโปรไฟล์กดรับทางทางช่องด้านล่างนะครับผมโอเคปะง่ายๆเลยนะครับผมพี่ก็ยุ่งกับ Free Fire เนาะก็มา ROV แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรนานๆมาทีนะครับพี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็โอเคอยู่ก็ดูจาก rank ได้นะโอเคก็ประมาณนี้ครับก็จะได้ทางด้านของกรอบรูปโปรไฟล์เนี่ยเอง โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เอสตรีมเมอร์ นะครับผมก็น่าจะได้กันเยอะแล้วล่ะอ่าประมาณนี้เลยตกแต่งรูปโปรไฟล์นะครับผมนี่นี่เดี๋ยวพี่หาให้ดูนะหาให้ดูสักนิดนึงนะครับผมแบบหนึ่งอ่ารูปโปรไฟล์นั่นแหละที่พี่ใช้อยู่นั่นแหละก็หาไปเถอะ โอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปทำกันนะสกินฟินิกฟรีๆแล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์นะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะพลาดคลิปใหม่ช่องพี่นะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ